เมืองจันทร์ที่ทำสวนผลไม้นะฮะเนื่องจากภูมิประเทศทำเลแล้วก็ความสมบูรณ์ของดินมีแหล่งน้ำธรรมชาติหลายสายด้วยกันโดยเฉพาะน้ำตกทางภูเขาเนี่ยนะฮะเรามีความได้เปรียบเพราะเรามีเขาใหญ่ๆถึงสามลูกด้วยกันฉะนั้นน้ำก็จะสมบูรณ์ครับ
ปัจจุบันสมาชิกของสหกรณ์เรามีทั้งหมด สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะ ผลิตทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง แล้วก็สละค่ะ ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยสหกรณ์เรารวบรวมผลไม้ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบหก ตันเศษ คิดเป็นมูลค่าเงินก็อยู่ประมาณ หกสิบแปด ล้านบาทเศษค่ะ สหกรณ์เราเนี่ยประสานนะคะไปยังสำนักงานสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีนะคะ ในเรื่องของการให้องค์ความรู้แก่สมาชิกของสหกรณ์นะคะ ในเรื่องของการผลิตผลไม้อย่างมีคุณภาพ
แต่ละปีนะครับทางสหกรณ์จะเรียกสมาชิกเข้าไปอบรมเพื่อรับทราบและข้อมูลข่าวสารที่ทางบางครั้งกรมก็จะมาแนะนำและทางสหกรณ์เขาก็จะมีทางแผนกปุ๋ยยาครับเพื่อเข้ามาดูแลตามสวนว่าณช่วงนี้ต้องใช้ยาอะไรต้องจัดการแบบไหน
ก็ต้องดูต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราก็ต้องดูบริหารจัดการของเราให้มีคุณภาพ แล้วเราก็มีใบ จี เอ พี รับรองจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ แล้วก็เราก็มีการวัดแป้ง เนื้อเราต้องแป้ง สามสิบสอง ใช้แป้งเป็นเกณฑ์ เนื้อก็ต้องเหลืองเรียบ แป้ง สามสิบสอง นี่อร่อย ต้องไม่พ่นยาฆ่าแมลงอย่างน้อย ต้องไม่เกินระหว่าง ยี่สิบ วันที่เราจะตัด แล้วก็การที่เราบันทึกการทำงานระหว่างออกดอกออกผลอะไรเราต้องจดทุกอย่าง แล้วการใช้ยาใช้ปุ๋ยทุกอย่างก็ต้องควบคุม ที่เจ๊ตูนทำมาก็เน้นคุณภาพ
สหกรณ์ก็เป็นแหล่งเงินทุนให้กับสมาชิกนะครับเราคิดในอัตราที่ต่ำนะครับแล้วก็เรายังมีโครงการหลายๆโครงการที่ช่วยเหลือกับสมาชิกที่จะเสริมความมั่นคงอยู่ดีกินดีให้กับสมาชิกนะฮะก็จากที่ว่าเราปล่อยเป็นเงินทุนจากปกติแล้วเนี่ยตอนนี้เราได้จัดทำโครงการขึ้นมา สามสี่ โครงการด้วยกันคือโครงการภัยแล้งโครงการกู้เพื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็ยังมีโครงการกู้เพื่อซื้อที่เพิ่มนะครับในการขยายอาชีพของตัวเอง
เรื่องปุ๋ยยาสหกรณ์ก็จะจัดสินค้าปลอดดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องภัยแล้งก็จะมีการช่วยแต่ละโครงการก็คือปล่อยเงินกู้ให้สมาชิกเนี่ยในราคาดอกต่ำรายละ สองแสน บาทเพื่อซื้อท่ออุปกรณ์การขุดหาแหล่งน้ำอย่างเงี้ยครับการเป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับมันมีความมั่นใจหลายอย่างสหกรณ์มีเงินทุนช่วยเหลือสมาชิกหลายรูปแบบแม้กระทั่งสภาวะที่ว่าภัยแล้งเกิดเหตุอย่างโดนลมหรือว่าต้นโค่นหรือว่าลูกหล่นเนี่ยสหกรณ์ก็จะมีเงินชดเชยให้ผมเป็นสมาชิกสหกรณ์มาก็เกือบสามสิบปีเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นผูกพันกันแล้วมันเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันทุกอย่างที่สมาชิกเกิดปัญหาก็จะมีทางสหกรณ์เข้ามาช่วยดูแลเวลาออกประชุมกลุ่มอะไรเนี่ยมีคนมารับฟังระบบสหกรณ์ดีช่วยเหลือได้ ได้เยอะได้จริง
มันทำให้เรามีเงินหมุนเวียนใช้อย่างพอเพียง เรามีสหกรณ์ support เราแล้วเราไม่เคยคิดว่าเราอ่ะจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินข้างนอกใครมีปัญหาก็จะคอยแก้ปัญหาช่วยเหลือกันเป็นกลุ่มเป็นทีมตลอดเวลาที่พวกเราไม่เคยทิ้งกันรู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่นรู้สึกมีคน support เนาะเราไม่เคยคิดว่าถ้าไม่มีสหกรณ์เมืองขลุงแล้วเราจะอยู่ยังไง
ในการรวมกลุ่มของสมาชิกสหกรณ์นะครับในการประกอบอาชีพรวมตัวกันเพื่อที่จะนำผลผลิตนั้นในปริมาณที่มากทำให้เกิดการต่อรองกับทางพ่อค้าได้ผู้รับซื้อเนี่ยครับจะให้ราคาค่อนข้างสูง
สหกรณ์เนี่ยเราได้มีการประชุมนัดสมาชิกเตรียมความพร้อมเพื่อชี้แจงในเรื่องของช่องทางการตลาดให้กับสมาชิกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ในประเทศเนี่ยเราได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับห้างที่ส่งสินค้า ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราได้ทำส่งให้กับห้างแมคโครแล้วก็ Tesco Lotus แล้วก็เพิ่มมาอีกบริษัทหนึ่งคือ Go Wholesale ส่วนในเรื่องของการส่งออกต่างประเทศเนี่ยจะเป็นในเรื่องของทุเรียนนะคะ ทางคณะกรรมการเราก็ได้ไปประสานกับบริษัทนะคะในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยที่รับส่งผลไม้ส่งออกต่างประเทศเนี่ยประมาณสักสิบบริษัทด้วยกันมีการทำ เอ็ม โอ ยู เชื่อมโยงกัน เงาะมังคุดลองกองสละที่ส่งให้กับห้างโมเดิร์นเทรดเนี่ยเราจะนำตลาดในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยกิโลละหนึ่งบาท ส่วนผลไม้ที่ไปส่งต่างประเทศอย่างบริษัทที่เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้เนี่ยก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกกิโลละหนึ่งบาท พอสิ้นปีบัญชีของสหกรณ์เนี่ยเราก็จะมีเงินเฉลี่ยคืนกลับไปให้สมาชิกอีกกิโลละหนึ่งบาท
เรามีการประชุมก่อนที่เราจะซื้อขายกันสเปคที่เขาต้องการสเปคที่ไม่ต้องการก็จะมีพ่อค้าที่เป็นลงมาคุยราคาของเราส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนเบอร์ทรงสวยคัดเกรดคุณภาพที่ไม่มีตำหนิตั้งแต่ที่เราได้เรียนรู้กับเนื้อทุเรียนว่าแป้งสามสิบสองเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดมันทำให้เรามีรายได้เกี่ยวกับทุเรียนเราสามารถรู้สเปคเราสามารถจะคัดทุเรียนบนต้นเลยว่าสเปคแบบไหนที่เราเอาไว้แล้วเราจะได้ตังค์เราทำมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่สี่ที่ทุเรียนของเราขายดีมากแล้วก็ไม่พอขายสมาชิกของเราก็รู้สเปครู้ความต้องการของลงก็จะขายโดยคุณภาพที่สุดของที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะดีที่สุดเลย
สมาชิกสหกรณ์ได้ปลูกทุเรียนให้มีคุณภาพเรามีความมั่นใจในของกลุ่มสมาชิกร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เรารับซื้อในกลุ่มของสมาชิกสหกรณ์ทุกคนมาก็รู้ว่าเรามาขายที่นี่เราได้ตังค์แน่นอนขายเสร็จเราก็จ่ายตังค์เรามีหลักประกันในการทำงานคือทุกคนจะได้เงินสดกลับบ้านแล้วเราส่งเราก็คัดตามสเปคของทุเรียนทุกคนมีความมั่นใจในโรงที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนั้นทุกคนก็จะมาขายให้เราเราซื้อทุกลูกที่สมาชิกมาขายให้เราดังนั้นสมาชิกทุกคนที่มาขายให้เราได้เงินกลับไปทุกคนก็ขายได้ทุกลูก
ถ้าตอนนี้พ่อค้าถ้ารู้ว่าทุเรียนอันนี้มาจากสหกรณ์เมืองขลุงนะจะรีบมาเลยเขารู้ว่าของเราอะคุณภาพดี
ไม่ต้องกลัวว่าผลไม้เนี่ยจะมีการยัดของเสียหรือของไม่ได้คุณภาพใส่ไปในตะกร้าเราตรวจสอบน้ำหนักตรวจสอบคุณภาพจากต้นทางจนถึงปลายทางรับรองคุณภาพได้ครับ
เราเน้นในเรื่องของการผลิตตั้งแต่ต้นทางนะคะ ต้นทางในเรื่องของการผลิตในเรื่องของการเก็บเกี่ยว โดยแปลงสวนของสมาชิกของสหกรณ์ของเราเนี่ยจะต้องมีใบรับรองคุณภาพคือใบ จี เอ พี นะคะของทุกแปลง ฉะนั้นในเรื่องของผลผลิตที่ออกไปสู่ยังตลาดนะคะ สู่ผู้บริโภคเนี่ยรับประกันได้ว่าสดใหม่แล้วก็ปลอดภัยค่ะ